มาดูกออ้อยนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณ 50 มันเป็นกอแล้วครับ ไม่ได้มาตรงมาแต่งมันก็เลย ออกมาสภาพอย่างนี้ครับ รุ่นนี้ปีนี้ เดี๋ยวก็รีดได้ครับ สุพรรณ 50 กอไม่สวยงามเลยนะครับ ผมไม่ได้มาตกมาแต่งมัน นะฮะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดให้ขึ้นใหม่ครับปีนี้ สุพรรณ 50 นะครับ สุพรรณ 50 บวกสิงคโปร์ ไปดีไปคอย มาดูไผ่ที่ปลูกไว้ครับ ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ปีนี้ปีที่ 3 ปีนี้ปีที่ 3 ปีที่ 3 ก็จะออกกี่หน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เป็น 10 ปีนี้ออกไป 10 11 12 หน่อนะครับ ปีนี้ ปีที่ 3 ปีหน้าก็น่าจะออกเยอะกว่านี้นะครับ ข้าวหลามกาบแดงนะครับ เดี๋ยวก็ตัดทำข้าวหลามแล้วนะ รอให้กาบหลุดหมด ตัดได้นะครับ ซื้อมาหน่อพันเท่าไหร่ หน่อละ 100 กว่าบาทนะครับเนี่ย ข้าวหลามกาบแดง ประมาณนี้ ลำต้นก็จะประมาณนี้ขนาดนี้ สูงประมาณ สูงไม่น่าจะเกิน ตอนนี้ได้ประมาณ 5-6 เมตร 6 เมตรเนี่ย ถึงยอด มีกี่ปล้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีประมาณ 10 กว่าปล้อง ต่อลำนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีนะครับ